ธรรมะสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ปกครอง แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับ วิชาสุขศึกษานะครับ ผมครูสอนนรินทร์วรสารนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่3นะครับ เพศศึกษานะครับ ในเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ การติดเชื้อเอดส์และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะครับ มาตรฐานการเรียนรู้นะครับพ 2.1 เข้าใจและเห็นคุณค่าตนเอง ครอบครัว เพศศึกษา และมีทักษะในการดำเนินชีวิต ตัวชี้วัดพ 2.1 ป 6/2 วิเคราะห์พฤติกรรมเสี่ยงที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ การติดเชื้อเอดส์และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ อธิบายพฤติกรรมเสี่ยงที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ การติดเชื้อเอดส์และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรได้นะครับ นักเรียนอาจจะเคยอ่านข่าวหรือว่าเคยดูทีวีนะครับ หรือว่าจากสื่ออินเทอร์เน็ตต่างๆนะครับ ในเรื่องของการทำแท้งนะครับ หรือว่าเรื่องของผู้หญิงถูกข่มขืนนะครับ นักเรียนคิดว่าข่าวที่นักเรียนอ่านหรือว่าดูมานั้น จะมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างครับ อะไรบ้างครับ การแต่งกายเป็นไงครับ ไม่เหมาะสมนะครับ อาจจะแต่งกาย ล่อแหลมยั่วยุหรือว่านุ่งสั้น แต่งตัวโป๊นั่นเองนะครับ พฤติกรรมเหล่านี้นะครับก็จะก่อให้เกิดพฤติกรรมเสี่ยงนะครับ ต่อการมีเพศสัมพันธ์และก็การถูกข่มขืนได้นะครับ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนอ่านสถานการณ์นะครับ เกี่ยวกับพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศนะครับ แล้วครูจะอ่านให้นักเรียนฟังไปด้วยนะครับ เด็กหญิงสลิสานะครับ เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นคนที่ชอบพูดคุยหรือว่าติดต่อทางอินเทอร์เน็ตมาก เพราะเขาคิดว่าจะทำให้มีเพื่อนใหม่ๆเพิ่มขึ้นนั่นเอง วันหนึ่งนะครับ หลังจากเลิกเรียนนะครับ เด็กหญิงสลิสา ก็ได้นัดกับนายหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนที่ได้ติดต่อพูดคุยทางอินเทอร์เน็ตนั่นเอง ไปนัดเจอกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในระหว่างที่รับประทานอาหารอยู่นั้นนะครับ เมื่อเด็กหญิงสลิสาเผลอนะครับ นายหนึ่งก็ได้วางยานอนหลับลงไปในแก้วของเด็กหญิงสลิสา หลังจากเด็กหญิงสลิสาดื่มน้ำไปสักครู่ ก็เกิดอาการง่วง และก็หลับไปในที่สุด นายหนึ่ง จึงได้พาเด็กหญิงสลิสาเข้าโรงแรมและก็ข่มขืนก่อนที่จะหลบหนีไปนะครับ เดี๋ยวครูมีคำถามจะถามนักเรียนครับเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ข้อ1นะครับจากสถานการณ์นะครับเกิดเหตุการณ์อะไรกับเด็กหญิงสริสาขึ้นครับ ให้นักเรียน คิดวิเคราะห์นะครับในสถานการณ์ที่ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วตอบคำถามนะครับ ทำลงในสมุดนะครับ แล้วมาส่งครูตอนเปิดเทอมหรือว่าเปิดเรียนนะครับ 2. เหตุการณ์นี้นะครับมีสาเหตุมาจากอะไรครับ 3. ปัญหาที่อาจเกิดตามมานะครับจากสถานการณ์นี้ มีอะไรบ้าง นะครับปัญหาที่อาจจะตามมานะครับ3ข้อนะครับทำลงในแบบฝึกหัด ในสมุดนะครับมาส่งตอนเปิดเรียนนะครับ ข้อที่1จากเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเกิดเหตุการณ์อะไรกับเด็กหญิงสริสาครับ และข้อ2เหตุการณ์นี้ มีสาเหตุมาจากอะไร 3. ปัญหาที่อาจเกิดตามมาหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแล้วมีอะไรบ้างครับที่จะตามมานะครับ ทีนี้มาดูพฤติกรรมเสี่ยงนะครับที่อาจนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ได้นะครับมาดูซิว่ามีอะไรบ้างครับ อันดับแรกนะครับ การไปเที่ยวกับเพื่อนต่างเพศตามลำพังจนมืดค่ำไปกับเพศตรงข้าม2ต่อ2นั่นเองนะครับก็เป็นพฤติกรรมเสี่ยงนะครับ การเสพสารเสพติด การดื่มสุราของมึนเมาต่างๆอันนี้ก็สำคัญครับ เมื่อเสพเข้าไปดื่มเข้าไปก็จะทำให้มึนเมาไม่ได้สติครองสติไม่ได้นะครับก็จะเกิด การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่คาดคิดได้นะครับ การดูภาพยนตร์หรือว่าสื่อลามกอันนี้ก็เป็นอีก พฤติกรรมนะครับที่เสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ได้นะครับ แล้วก็การถูกเนื้อต้องตัวหรือว่าสัมผัสร่างกายกันนะครับ ก็อาจจะเป็นพฤติกรรมเสี่ยงนะครับที่จะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ในที่สุดได้นะครับ การอยู่ในที่ลับตาคน2ต่อ2เนี่ยชายหญิงนะครับอยู่ด้วยกัน2ต่อ2นะครับ ก็อาจจะเป็นพฤติกรรมเสี่ยงที่จะไปสู่การมีเพศสัมพันธ์โดยไม่คาดคิดได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยว ครูมีกิจกรรมนะครับ ให้นักเรียนทำนะครับ กิจกรรมเลือก ถูกหรือผิดนะครับให้นักเรียนลองถ่ายดูนะครับ บทความที่1นะครับนิดขออนุญาตแม่ทุกครั้งเมื่อไปเที่ยวกับเพื่อนๆ นักเรียนคิดว่าถูกหรือผิดครับ ให้นักเรียนคิดคำตอบไว้ในใจก่อนนะครับเดี๋ยวครูจะเฉลยทีหลังนะครับ ต่อไปนะครับพลอยไปเที่ยวกับเอกตามลำพังหลังเลิกเรียน เป็นพฤติกรรมที่ถูกหรือผิดครับ นักเรียนคิดคำตอบไว้ในใจนะครับ ต่อไปนะครับโต้งโอบกอดฟ้าข้ามถนน ต่อไป นุ่นปฏิเสธการดื่มสุราจากการชักชวนของเพื่อนรุ่นพี่อันนี้ถูกหรือผิดนะครับนักเรียนคิดไว้ก่อนนะครับ ต่อไปแมนชวนเพื่อนๆดูภาพลามกทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็หวานว่ากล่าวอ้นเมื่ออ้นฉวยโอกาสจับมือ นักเรียนลองนึกไว้ในใจนะครับว่ากิจกรรมหรือว่าพฤติกรรมที่ถูกหรือผิด คือข้อไหนมั่งครับ นักเรียนได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวครูจะเฉลยเลยนะครับ อ้าวตอนนี้มีคำตอบถูกมาแล้วกี่ข้อครับ3ข้อนะครับก็คือนิดขออนุญาตแม่ก่อนทุกครั้งเมื่อจะไปเที่ยวกับเพื่อนนะครับแล้วก็นุ่นปฏิเสธการดื่มสุราจากการชักชวนของรุ่นพี่นั่นเอง แล้วก็หวานว่ากล่าวอ้นเมื่ออ้นฉวยโอกาสจับมืออันนี้นะครับเป็นพฤติกรรมที่ถูกต้องครับ ส่วนพฤติกรรมที่ผิดมีอะไรบ้างครับ พลอยไปเที่ยวกับเอกตามลำพังหลังเลิกเรียนอันนี้ผิดนะครับ แล้วก็โต้งโอบกอดฟ้าข้ามถนนอันนี้ก็ผิดนะครับ อาจจะแค่จับมือก็พอนะครับถ้าจะพาข้ามถนนไม่ต้องถึงขนาดโอบกอดนะครับ ต่อไปแมนชวนเพื่อนๆดูภาพลามกทางอินเทอร์เน็ต อันนี้ก็ผิดนะครับ ทีนี้มาดูกิจกรรมอีกนะครับว่าภาพไหนควรปฏิบัติ หรือว่าไม่ควรปฏิบัติครับมาดูก่อนนะครับ มีทั้งหมด6ภาพนะครับนักเรียนลองดูก่อนนะครับว่า ภาพไหนที่ควรปฏิบัติและไม่ควรปฏิบัตินักเรียนดูนะครับ เดี๋ยวครูจะเฉลยให้ทีหลังนะครับนักเรียนลองนึกคำตอบไว้ในใจนะครับ นักเรียนได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ มาดูภาพที่1ที่ควรหรือไม่ควรครับ ตอนนี้ภาพไม่ควรปฏิบัติมีทั้งหมด3ภาพนะครับได้แก่ภาพที่1นะครับ แล้วก็ภาพที่4ภาพที่5นะครับอยู่ตามลำพังนะครับก็ไปเที่ยวกับเพศชาย2ต่อ2นะครับ แล้วก็ภาพที่2ที่3ที่6เป็นยังไงครับ อยู่ในกลุ่มเพื่อนนะครับอันนี้ แล้วก็ภาพที่3ก็ช่วยสอนหนังสือและอ่านหนังสือกันนะครับ พฤติกรรมเสี่ยงนะครับที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์นะครับ 1. อยู่ในที่ลับตา2ต่อ2ระหว่างชายกับหญิงนะครับ 3. การไปเที่ยวกับเพื่อนต่างเพศตามลำพังจนมืดค่ำไม่ยอมกลับบ้านนะครับ 3. การเสพสารเสพติด การดื่มสุราของมึนเมาต่างๆ 4. การถูกเนื้อต้องตัวสัมผัสร่างกายกัน 5. การดูภาพยนตร์หรือว่าสื่อลามกต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นพฤติกรรมเสี่ยงนะครับ อันนี้พฤติกรรมเสี่ยงนะครับที่นำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ การติดเชื้อเอดส์และการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรนะครับ ก็จะมีการดูสื่อยั่วยุทางอารมณ์ทางเพศ การแต่งกายล่อแหลมไม่เหมาะสม การไปเที่ยวสถานบันเทิงในยามค่ำคืนนะครับ แล้วก็ เชื่อคนง่าย ไว้วางใจเพศตรงข้ามเกินไปนะครับ แล้วก็การดื่มเครื่องดื่มผสมแอลกอฮอล์นะครับ อันนี้คือพฤติกรรมเสี่ยงทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวทีนี้ครูมีคำถามจะถามนักเรียนอีกนะครับ การมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ ก่อให้เกิดผลกระทบใดตามมาครับ อันนี้ให้นักเรียนบันทึกลงในแบบฝึกหัดเหมือนกันนะครับ มาส่งตอนเปิดเรียนนะครับ การมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่คาดคิดนะครับ ก่อให้เกิดผลกระทบใดนะครับ ตามมานะครับ ผลกระทบที่จะตามมานะครับ มีอะไรบ้างครับ แล้วก็คำถามที่2นะครับ การดื่มสุรานะครับ หรือว่าสารเสพติดนะครับ จัดเป็นพฤติกรรมเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ได้อย่างไร การดื่มสุราหรือว่าของมึนเมาต่างๆนะครับ จัดว่าเป็นพฤติกรรมเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ได้อย่างไรครับ เสี่ยงยังไงครับ ให้เรียนทำลงในแบบฝึกหัดนะครับ ลงในสมุดนะครับ มาส่งครูตอนเปิดเรียนนะครับ สรุปนะครับ การปฏิบัติตนที่ไม่เหมาะสมนะครับ เป็นพฤติกรรมเสี่ยงนะครับ ที่จะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ และก็ทำให้สังคมมีปัญหาทางเพศมากขึ้น การแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับของวัยรุ่นนะครับในปัจจุบันนะครับ สามารถนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ การติดเชื้อเอดส์ การตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรได้ง่ายนะครับ เนื่องจากปัญหาครอบครัวนะครับ สภาพแวดล้อมและก็สังคมที่เปลี่ยนไปนั่นเองนะครับ ครับสำหรับในช่วงสุดท้ายนะครับ ก็ขอฝากนะครับ นักเรียนทุกคนนะครับ รวมทั้งท่านผู้ปกครองนะครับ ให้ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ ก็ว่าโควิดตอนนี้ก็ยังระบาดหนักอยู่เหมือนเดิมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ธรรมะสวัสดีครับ